ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมชัยกุมภวาปีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนจิตตสีโลนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่หมุนนะครับ ออกที่วัดป่า หนองหล่มนะครับ รุ่นอายุ105 ปีนะครับ ปี 42 นะครับ ปี 42 นะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นปี 42 นะครับ ส่วนด้านหลังนี้ผมจะ ใส่นะครับลูกอม สารพัดนึกนะครับ เป็นลูกอมสารพัดนึกนะครับซึ่งฝังพลอยเสกแล้วก็แร่เขาอึมครึม แล้วก็มวลสาร อีกมากมายนะครับ ผสมอยู่ในลูกอมนะครับ แล้วก็จะเป็นสายสิญจน์นะครับของหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้านะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ อายุ105 ปีนะครับ ปี 42 วัดป่าหนองหล่มนะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆดูหน้าตาหลวงปู่นะครับ รูปถ่ายรูปภาพนี้จะต้องชัดนะครับ เพื่อนๆจะต้องชัดนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ รูปถ่ายชัดนะครับ ที่สำคัญนะครับ รูปถ่ายใบนี้นะครับ จะมีจานนะครับ จะมีจานมือนะครับ จานมือด้านหน้านะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆส่องดูก็จะเห็นรอยจานนะครับ ช่วงหน้าอกหลวงปู่นะครับ จะมีจานอยู่ 2-3 แถวนะครับ ใช้เหล็กจานนะครับ เพื่อนๆนะครับ ไม่ได้ใช้เมจิกจานนะครับ จะเป็นเหล็กจานนะครับ เป็นอักขระจานนะครับ ที่หน้าอกหลวงปู่หมุนนะครับ ปี 42 นะครับ เพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ นะครับ จะอยู่ช่วงนี้นะครับ จานนะครับ จะเป็นจานมือนะครับ ใช้เหล็กจาน ครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเราใช้กล้องส่องดีนะครับ ก็จะเห็นเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มาดูลูกอมนะครับ เป็นลูกอมสารพัดนึกนะครับ ลูกอมสารพัดนึกนะครับ ออกที่วัดป่าหนองหล่มนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูมวลสารลูกอมนะครับ กล้องไม่ชัดนะครับเพื่อนๆ นะครับ ลูกอมนะครับเพื่อนๆนะครับ จะปิดทองเก่านะครับ ปิดทองเก่าแล้วก็ ฝังด้วยพลอยเสกนะครับ แล้วก็แร่นะครับ แร่เขาอึมครึมนะครับเพื่อนๆนะครับ จะให้ดูเพื่อนๆดูแร่อ๋อเห็นแล้วนะเพื่อนๆนะครับ เป็นไงครับ จะฝังพลอยเสกนะครับเพื่อนๆ ฝังพลอยเสกแล้วก็แร่เขาอึมครึมนะครับ มวลสารครบสูตรเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับลูกอมลูกนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เรื่องมวลสารไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับ มวลสาร พลอยเสกนะครับ มีทั้งพลอยเสกนะครับ แล้วก็แร่เขาอึมครึมแร่ดูดซับต่างๆนะครับ ส่วนสายสิญจน์ที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็จะเป็นสายสิญจน์หลวงปู่หมุนนะครับปลูกเสก นะครับปลูกเสกไว้ปี 39นะครับ สายสิญจน์นี่ปี 39นะครับ ลูกอมปี 43 วัดป่าหนองหล่มนะครับ รูปถ่ายปี 42นะครับ วัดป่าหนองหล่ม นะครับ นะครับเพื่อนๆสวยนะครับ โดยเฉพาะหลวงปู่นะครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ยนะครับ ช่วงนี้จะมีจานนะครับด้านแถวด้านล่างจะมีจานมือยาวนะครับ แล้วก็หน้าอกหลวงปู่นะครับอาจจะมีจานนะครับ จานมือนะครับเพื่อนๆเป็นรูปถ่ายที่สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ได้นำรูปถ่ายใบเล็กมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ส่วนที่ห้องผมนี่ก็จะมีรูปถ่ายแผ่นใหญ่นะครับ ก็ใส่กรอบบูชาไว้ที่หิ้งพระที่ห้องนะครับ ก็จะมีรูปถ่ายแผ่นใหญ่อีกนะครับ มีปั๊มตาวัดนะครับ รูปถ่ายแผ่นใหญ่จะมีปั๊มตาวัดป่าหนองหล่มนะครับเพื่อนๆ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นรูปถ่ายแผ่นเล็กนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาหลวงปู่มีชีวิตชีวานะครับเพื่อนๆนะครับ รูปถ่ายแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับรูปเพื่อนๆอาจจะไม่เบลอนะครับ รูปถ่ายแท้จะชัดเจนชัดแจ๋วเลยนะครับ อาจจะมีเม็ดสีเม็ดอะไรนะครับ เห็นชัดนะครับ คลิปดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ